เมื่อวานนะครับผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยยุคต้นมาได้อีกองค์นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบนะครับพระองค์นี้คือพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มาอย่างหนักนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์หน้ายักษ์ที่ค่อนข้างจะพบเจอได้ยากมากๆเลย ถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ และก็มีลักษณะสึกนะครับ แต่องค์พระเนี่ยถือว่ามีเสน่ห์มากๆเลย โดยเฉพาะสนิมที่องค์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ เมื่อเรานำพิมพ์หน้ายักษ์องค์เดิมที่ผมเช่าไว้เป็นองค์ครูไว้มาเทียบเคียงนะครับ จะสังเกตว่าหน้าพระเป็นลักษณะแบบเดียวกันเห็นไหมครับ และก็ขนาดพระนี่เหมือนกันเลยนะครับ ขนาดพระนี่เท่ากันเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์นะครับ โดยเฉพาะฐานพระเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ พระองค์นี้คือ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยยุคต้นนะครับ พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบพิมพ์หน้ายักษ์แน่นอนนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายองค์นะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยยุคต้น พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มาอย่างหนักนะครับ แต่ผิวพระเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีสนิมขึ้นทั่วองค์นะครับ เป็นพระที่ได้มาในสภาพสวยเดิมอีกองค์นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากและก็ดูมีเสน่ห์จริงๆนะสำหรับพระองค์นี้นะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดนะครับ แต่เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระองค์นะครับ มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ เป็นพระที่พิจารณาง่าย โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยครับเนี่ยครับแบบนี้ครับพิมพ์หน้ายักษ์ครับ โดยเฉพาะฐานพระเนี่ยครับ โอเคนะครับ ดูง่ายมากๆเลย เป็นพระองค์นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากๆเลย ถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มาก็เถอะนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ